สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Priaw Riku เคปล่านะครับวันนี้ไม่มีงานนะครับงานมีน้อยนะครับวันนี้จะพามารีวิวสินค้าที่ลูกค้าส่งมานะครับอันนี้ก็ได้ลองประกอบดูแล้วเดี๋ยวมีคลิปตอนประกอบตอนอะไรให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ไม่มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับห่างมานานแล้วพอสมควรประมาณเกือบสิบวันแล้วนะครับยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามียังไงเดี๋ยวผมเอามาให้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูกับชิ้นส่วนภายในของ Isuzu นะครับเป็น All New Isuzu ที่ทำแล้วก็ลงเล่นๆหลายๆรอบนะครับตอนนี้พาไปดูชิ้นงานที่สำเร็จทุกชิ้นแล้วนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลย ครับผมก็พามาดูนะครับอันนี้จะเป็นชิ้นครอบอ่าตรงขอบ ขอบขอบขอบข้างหน้านะครับผมก็จำไม่ได้ขอบข้างหน้าตรง ตรงขอบประตูนะครับนี่ก็เป็นคอนโซลคอนโซลในอันนี้เป็นขอบขอบคออันนี้ก็ขอบประตูเหมือนกัน อันนี้เป็นประตูใหญ่นะครับเป็นแผ่นประตูใหญ่ นี่เป็นประตู ชิ้นซับในนะครับอันนี้ก็เป็นประตูนะครับอันนี้ก็เป็นชุดคอนโซลทั้งหมดเลยนะครับเป็นคอนโซลของ All New นะครับ ISUZU All New ตัวตัว สองพันสิบสอง มั้งถ้าจำไม่ผิดก็จะประมาณนี้จะเป็นลายรังผึ้งนะครับเราก็ตัดด้วยลายเคฟล่านะครับนี่ก็จะประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ ไอชุดข้างหลังเหมือนกัน จะเป็นลายรังผึ้งนะครับ ตัดด้วยเคฟล่าเหมือนกันนะครับอันนี้ตัดอยู่สามจุดนะครับ ชิ้นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นซับในประตูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ลายรังผึ้งตัดด้วยเคฟล่านะครับอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนคอนโซลนะครับทั้งหมด ก็จะมีลายลายจะไม่ตรงกันนะครับเพราะว่าตอนที่ผมทำก็คือ มัน fix ที่การวางของฟิล์มนะครับเนี่ยมันจะกลับกันคนละทางแต่ก็ ก็โอเคนะครับก็ก็ได้เหมือนกัน <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ทุกจุดนะครับมองจากในกล้องอาจจะไม่ฉ่ำเหมือนที่เห็นนะครับแต่ว่าตัวจริงฉ่ำมากนะครับฉ่ำมากนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมกับชิ้นงานทุกชิ้นนะครับที่ได้รังสรรค์ทำมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน มีแต่ละชิ้นก็ให้ดู ให้ดูก่อนนะครับก็ จะประมาณนี้เดี๋ยวอันนี้ลูกค้านัดนัดรับนะครับนัดทำแล้วก็นัดรับประมาณตั้งแต่ต้นเดือน ตุลาเอ้ยพฤศจิกานะครับผมตั้งแต่ต้นพฤศจิกาก็ เขาก็ส่งมาให้ทำถอดออกมาให้ทำทั้งหมดนะครับแล้วก็ รอส่งอีกทีนึงก็ประมาณเขาบอกว่าเดือนเดือนนี้แหละเดือนธันวานี่แหละแต่ว่าวันวันที่ครบกำหนดส่งเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะมาเอาวันไหนนะครับก็คือ พร้อมส่งแล้วแหละก็วันไหนว่างก็เข้ามาเอาได้เลยนะครับก็ พยายามเก็บทุกสิ่ง ไว้ให้ครบนะครับครบครบทุกชิ้นนะครับมีอีกชิ้นหนึ่งอยู่วางอยู่ข้างบนนั่นก็คือเอาไปทำ อ่าเขา เขาต้องติดกาวติดอะไรอีกนิดนึงนะครับตรงนั้นคือเป็นเป็นแผ่นซับข้างในนะครับนั้นไม่ค่อยมีอะไรหรอกตรงนั้นนะครับถ้าชอบขอฝากหน่อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผมก็มีชิ้นงานประมาณนี้แหละ ตอนนี้มันทำตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้ลงนะครับจะลงเฉพาะไอ้พวก ซับประตูพวกอะไรเนี่ยให้ให้ให้ได้ดูกันนะครับได้ได้เป็นคลิปให้ดูนะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมีประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับ <laughs> ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไปแล้วสวัสดีครับ